ชกวันไหนครับ
ชกวันที่เก้าครับ
เก้าเดือนไหนครับ
เดือนหน้าครับ
เก้าเดือนหน้าเก้าเดือนอะไร
แม่นครับ ไม่รู้ เดือนหน้าครับ
เออนั่นแหละเก้าเดือนหน้าเดือนเก้าเดือนหยังเดือนหน้า
เดือนหน้าครับ
เดือนนี้หยังเดือนหยังครูสอนบ่ พืชหยัง เดือนพืชอะไร
เดือนหน้าวันที่เก้าเดือนหน้า
โอเค <laughs> เก้าเดือนหน้า ชกกับใครครับ
จำไม่ได้
เอ้าบ่เคยจำบ่ได้ยังไงเคยชกกันแล้ว
จำชื่อบ่ได้
เทพลีลา
นั่นนะครับ
ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้
ห้าสิบครับ
ห้าสิบ
ไม่ครับสามสามสิบตอนนี้
ตอนนี้มันสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ อ่า ชนะแน่นอน
แน่นอน
ชนะแน่นอนนะฝาก เอฟ ซี กองเชียร์เชียร์หน่อย
เชียร์ผมด้วยนะครับไฟต์นี้ ผมจะตั้งใจใหม่ครับ
เย่
ครับ เย้